ระวังกินบีทรูทประจำคนจะทักว่าหน้าเด็ก เพราะบีทรูทเป็นแหล่งรวมวิตามินแร่ธาตุที่ดีต่อผิวเช่น
Wow. ผิว
ซิงค์ บีทานีน แอนโทไซยานิน ไลโคปีน เบต้าแคโรทีนวิตามินซี
วิ
และวิตามินเอยังมีธาตุเหล็กสูงที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและเซลล์จึงทำให้เราดูอ่อนวัย
และ ดูแล
ผิวพรรณสดใสสีอมชมพู คนที่เป็นโลหิตจางควรทานน้ำบีทรูทเป็นประจำก็จะดีค่ะ แต่ถ้าวันไหนหาบีทรูทสดๆทานไม่ได้หรือหายาก
ค่ะ
แนะนำเป็นผงบีทรูทเกรดพรีเมียมแบรนด์สุกกายเป็นบีทรูทแท้ไม่ผสมอย่างอื่นทานวันละ1ช้อนชาไม่เกิน2ช้อนชาต่อวัน
ซึ่ง ทาน
ผสมในน้ำอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นหรือเราจะดื่มอุ่นๆก็ได้แต่ไม่ร้อนนะคะเวลาที่เราเป็นหวัดเจ็บคอเสียงแหบ
คะ
ดื่มอุ่นๆจะทำให้คอชุ่มชื่นบำรุงเส้นเสียงได้อย่างดีค่ะนอกจากนี้บีทรูทยังเป็นผักที่มีใยอาหารสูงค่า
ค่ะ มี
GI ต่ำถึงปานกลาง ให้พลังงานต่ำจึงทำให้บีทขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์ผักที่สายสุขภาพเขารู้จักกันดี
จึง
และบีทรูทยังดีกับสาวๆช่วงมีประจำเดือน หรือสตรีวัยหมดประจำเดือนด้วยค่ะ ประโยชน์ดีๆของบีทรูทยังมีอีกเยอะค่ะ ถ้าสนใจสามารถจิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ